ใส่บักอึ ย่องยานางซุปหน่อไม้ใส่บักอึไปใส่บาตร แล้วก็วันพระบอกว่าจะมาฟังธรรมตลอด ทุกวันพระจะมาฟังธรรม
แล้วอาหารเขารสชาติเหมือนของเราไหมคะ
เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าทั่วไปก็อาจจะไม่เห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนกันเลย
อ๋อ
ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้
แล้วเมืองบาดาลมันนอกจากราบเรียบงั้นในเมืองก็เป็นยังไงบ้าง
เราเห็นแต่คน เดินกันเยอะมากเมืองนั้นนะ
แล้วก็เป็นงูไหมคะ
เป็นคนเลย เหม
อ๋อื
อนนักเรียนนานาชาติ
แต่งตัวหลากหลาย
คือ ใช่ใช่ลักษณะคนจะสง่างามกว่าชาวบ้าน
อืม
ที่นั่นนะ แล้วก็จะเดินแล้วก็แบบดู เหมือนคนในวังถ้าจะพูดเหมือนคนในวัง เดิน
แล้วเขานิมนต์ท่านอาจารย์ไปทำอะไร
อยู่ที่ เราอยู่ที่นั่น บังเอิญเห็น
โอ้
ภาวนาไปบังเอิญเห็นตรงนั้นมันเป็นปากทางเข้าพอดี ส่วนเมืองยักษ์เนี่ยเขาพาหลบน้ำป่า ปกติถ้าเราไปเที่ยวป่าเนี่ยเขาจะไม่ให้เรานอนในลุ่มที่ลุ่ม ถ้าคนอยู่ป่านะ
ค่ะ
ถ้าเป็นที่ลุ่มเนี่ยเขาจะไม่ให้นอน อย่าไปนอนขวางทาง เวลานอนเข้าป่านะอย่าไปนอนทางเดินทางเที่ยว เสือทางสัตว์อย่าไปนอน
ค่ะ
แล้วก็ที่ลุ่ม อย่าไปนอน เราไปนอน ที่ลุ่ม นอนเลยน้ำป่ามา โอ้ท่านี้ก็ลอยบกลอยบก ว่ายน้ำอยู่ในโคกลอยบก นะ ยักษ์ก็มาพาเราขึ้น จับมาขึ้นบนบ่าแล้วก็กระโดดขึ้นไปที่เมืองเขาเมืองเขาก็เหมือนบ้านนอกเรานี่แหละ แต่แก้วน้ำที่เขาเอามาให้กินนะมันใหญ่ยังกับแก้วเบียร์เยอรมัน <laughs> แก้วใหญ่ แก้วใหญ่ทุกอย่างมันจะแบบเราจะตัวเล็กลง
อืม แล้วก็มีเขี้ยวมีอะไรเหมือนท้าวเวสที่เขาปั้นไหมคะ
เขา แล้วแต่เขาจะแปลงร่างได้นะพวกนี้เขาจะหน้าเขาจะ รูปร่างจะเหมือนในรูปปั้นลักษณะตัวเนี่ยแต่ว่าหน้าเนี่ยจะเหมือนหน้าพวกเรา หน้าพวกเราหน้าฝรั่งก็มี ยักษ์หน้าฝรั่งก็มี
อืม
หน้าแขกก็มี แบบนิโกก็มี แบบคนไทยก็มีหน้าจีนก็มี
อืม
แต่ว่าหน้านี่เปลี่ยน แต่คนที่บำเพ็ญที่เราสังเกตเห็นนะคนที่บำเพ็ญจิตตภาวนา บำเพ็ญศีลเนี่ย เวลาที่เขา เป็นกายทิพย์อะ
ค่ะ
ถ้าจะพูดภาษาโบราณเขาเรียกบรรลุขั้นเซียน ลักษณะเขาจะแบบสง่างามเหมือนเทพบุตร ที่เราเจอแม่ชีแก้วที่ว่าเหาะอยู่บนทางเดินจงกรมเราอะ
ค่ะ
เห็นตอนแรกเรา เพ่งมองเงี้ยเพ่งมองใครใครตามไปตามไป อายุประมาณ20นะแต่ลักษณะสง่างามมาก เดี๋ยวนี้ไลฟ์หรือยังเนี่ย อ้าวเหรอ
เอาทีเผลอ อ๋อ อ๋อค่ะ แล้ว
กำลังเหลาอยู่
ค่ะ
นะ กำลังเหลาอยู่เลย
ค่ะ แล้วสวรรค์ท่านอาจารย์ได้ขึ้นไป หลายชั้นไหมคะ
โอ้ <laughs> มันเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเวลาที่เราภาวนาเนี่ย มันจะมี
เอาลืมถือไอ้นี่ให้เขา
นะเวลาที่เราภาวนาเนี่ยมันจะมีความรู้ ขั้นหนึ่งขั้นที่เป็นสมาธิ ตั้งมั่นเราเรียกนะมันเป็นความสงบระงับตั้งมั่นแล้วทีนี้เราจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นเราจะได้ยินในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน
ค่ะ
นะตรงนี้ต้องใช้จักรยานในการรับชม
เอาเป็นนิทานค่ะท่านอาจารย์
นะเป็นนิทานนะ
ค่ะ
เวลาที่เรานั่งภาวนาไปแล้วเนี่ยจิตเมื่อละสงบระงับตั้งมั่นลงไปเนี่ย เราจะเห็น มันจะเป็นความรู้ที่ละเอียดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องเดิม คือโลกใบเดิมนี่แหละอยู่เหมือนเดิมนี่แหละแต่รายละเอียดในสิ่งที่เราจะเห็นน่ะ มันจะละเอียดกว่าเดิม และบางทีเราอาจจะได้ยินเสียงในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน อย่างเช่นเสียงสวดมนต์ ออกมา เสียงสวดมนต์เสียงสาธุการเวลาแผ่เมตตา บางทีเราอาจจะได้ยินได้ถ้าใจเรามีกำลังของสมาธิขั้นนี้นะ
ค่ะ
มันสงบระงับตั้งมั่นมาก แน่วแน่แนบแน่น นิ่งเด่นอยู่แต่รายละเอียดที่เราเห็นเนี่ยมันจะเห็นชัด ทีนี้ ทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเราอยู่โลกเดิมแต่เป็นโลกที่ <laughs> เขาเรียกว่า ไซไฟขึ้น มันจะเป็นมิติอีกแบบมิติหนึ่งเป็นภาพเป็นเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีรายละเอียด ที่ลึกขึ้น ที่เราไม่เคยได้เห็น
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราภาวนา ไปเจอคนที่เขามีกำลัง ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่ว่ามีกำลังของ สมาธิบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญจิตภาวนาเนี่ยลักษณะ บรรลุขั้นเซียนถ้าจะพูดแบบหนังหน่อยนะ
ค่ะ
บรรลุขั้นเซียนแล้วเนี่ยท่านเหล่านั้นจะมีลักษณะสง่างาม แล้วก็ผิวนี่จะละมุน คนนี่จะเป็นของหยาบไปเลย
อืม
คนนี่จะหยาบไปเลย นะ จะเป็นเหมือนหมอกเหมือนปุยหมอกแต่เป็นมวลที่เราเห็นได้อยู่แต่ถ้ามองอย่างเงี้ยถ้าเราจ้องเข้าไปก็จะเหมือนจะไม่เห็น
อืม
ถ้าเราจ้องดูชัดๆเนี่ยจะไม่เห็นแต่ถ้าเกิดว่าเรามองปกติเราจะเห็น แต่ถ้าจ้องเข้าไปเราจะเห็นแบบเหมือนกับใสๆเป็น เบาๆอ่ะ แต่ลักษณะจะสง่างามมาก นะ บรรลุขั้นเซียน
แล้วเหมือนเทวดาที่เขาวาดกันไหมคะ
มีแบบที่วาดก็มี แบบที่อยู่ในอากาศนี้ก็มีแบบที่เขาวาดใส่ชฎานี่ก็มีนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นนิทาน
ค่ะ
นะ ใส่ชฎา
งั้นแสดงว่าที่เขาวาดนี่คือคนเก่าๆต้องเคยเห็นมาแล้ว
ใช่ใช่เขาอาศัยถ้าไม่เคยเห็นวาดไม่ถูก
เขาถึง ค่ะ
นะวาดไม่เป็นเขาต้องเคยเห็นมาก่อนแหละ แต่สมัยนี้แต่คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะมีของเขานะคนที่เขาเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
เขาจะเห็น มันจะมีของใครของมันคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะมีของเขาความรู้เฉพาะตัวของเขา
อ๋อค่ะ
พระอาจารย์คะและเทวดาที่พอดีถ่ายรูปติดสมัยก่อนเป็นทรงกลมเป็นดวงแล้วมีเทวดาอยู่ข้างในนะเขาเรียกว่าอะไรคะ
ก็เป็นอากาศเทวดานี่แหละเป็นดวงมีลักษณะหลายแบบ นะที่เป็นคน คือเป็นเมืองบังบดที่เป็นคนที่อาศัยอยู่ตามป่าเขาเนี่ยก็เป็นแบบหนึ่ง แล้วก็ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้นี่ก็เป็น พวกหนึ่ง ถ้าอยู่ในอากาศก็เป็นพวกหนึ่ง พวกเนรมิตกายได้จากเป็นดวงดวงนี่เนรมิตกายได้ก็เป็นอีกพวกหนึ่ง มีหลายชนิด
อืม
และจำพวกที่อยู่กับพระพุทธรูปนะคะ
ก็คล้ายๆกับอากาศนี่แหละที่ว่าชอบเขาสวดมนต์ เวลาได้ยินเสียงสวดมนต์เขาก็จะมาฟังเสียงสวดมนต์ชอบอนุโมทนาพวกนี้อาศัยอายุ
อืม ค่ะ
อาศัยกินบุญ จากคนทำ สาธุเขาก็ มีอยู่ได้แล้วสบายใจแล้ว <laughs> ไม่ค่อยไปแล้วเรียกตัวกินบุญภาษา ถ้าที่ไหนที่มีคนทำบุญเนี่ยเขาจะชอบไป
ค่ะ
เขาจะชอบไปอนุโมทนาด้วย
ก็พวก ที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยค่ะ
อือฮึ
แบบว่าเหมือนเจ้าเขาสร้างศาลเงี้ย
อือฮึ
คือก็บางคนเขาก็เห็นบางคนเขาก็ไม่เห็น
อ่าฮะมีเจ้าที่แบ่งเขตกันอ่ะเขาลูกนั้นก็มีเจ้าที่นะ เขาลูกนี้ก็มีเจ้าที่คนนี้ดูแลอยู่ เขตนั้น
อืม
ยาย แม่ตะเคียน อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเราเคยเห็นที่เขาไปทำอันนี้ไหมไปซื้อทางให้คนตาย คนตายต่างจังหวัดแล้วก็มีคนไปซื้อทาง ทุกๆสามแยก ไม่งั้นเขาจะโดนกักตัวไม่ให้ไป ตรงนี้
โปรยเหรียญ
ใช่ใช่โปรยเหรียญ
ค่ะ
แต่เราซื้อทาง บอก นายนี้ชื่อนี้นะบ้านจะกลับบ้านแล้ว ขอทางหน่อยนะพวกนี้เขาก็จะรู้เขาก็จะ
อนุญาต
ใช่
อ๋อถ้าไม่บอกไม่กล่าวไม่ให้ไป
ใช่มันมี เวลาที่เขาหนีเขาก็พวกที่เขาเป็นสัมภเวสีอ่ะ เขาชอบ อยู่ทางสามแพร่ง อันนี้เข้ามุม ไม่รู้ตรงนั้นมันมีอะไรดี <laughs> แต่เขาจะชอบมากตรงนั้นอ่ะ ที่คนที่อยู่บริเวณนั้นก็จะ บางทีก็จะป่วยแปลกๆมันมีของมันแล้วมันก็มีศาสตร์ของเขาอีกศาสตร์หนึ่งที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ วิชาเขานะ
ค่ะ
วิชาเขาก็จะมีศาสตร์ของเขาอีกสูตรหนึ่งตัวเนี้ย
เจ้าที่ในบ้านเหรออาจารย์ใครมาอยู่อะ
อะไรนะ เจ้าที่ในบ้าน ก็บรรพบุรุษนั่นแหละคนที่เขาอยู่ก่อน คนที่เขาอยู่ก่อนแล้วตายไปก็ยังไม่ไปไหนก็เฝ้าบ้านอยู่
แบบของจีนนะอาจารย์
อันนั้นก็เป็นบรรพบุรุษของคนที่เขาเคารพ อันนี้คือยกขึ้นเอา อย่างสมัยใหม่เขาก็ยกขึ้นเอาแต่ไม่รู้ใครตัวจริงใครตัวปลอมแล้วตอนนี้นะ เทวดาที่ประจำบ้านเนี่ยก็มีผีบ้านก็มีอย่างนี้นะ แล้วแต่ภูมิ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านหลังนี้ใช่ไหม เดิมทีเนี่ยเป็นผีธรรมดา แต่ว่าผู้อยู่อาศัยเนี่ยชอบทำบุญให้ทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาเขาอนุโมทนาบุญบ่อยๆเนี่ยเขาก็เลื่อนขั้นได้เหมือนกัน นะแต่ถ้าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาก็ ตกได้เหมือนกัน เคยเห็นไหมในสมัยพุทธกาลที่
อ๋อ
เศรษฐีไปด่าเทวดาที่ไปจ้าง
ค่ะ
<laughs> บอกว่าอย่าไปศรัทธาเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ถ้าด่าเทวดาประจำบ้าน ด่าไปที่ไหนก็ไปเลยอยู่ไม่ได้ครับเจ้าของบ้านไม่ให้อยู่
ค่ะ
<laughs> นะ
อืม